ข้าวสวยร้อนๆเนาะนี่ยำตัวอะไรเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> ยำตัวนี้เลยค่ะอร่อยมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะเจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆกับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ค่ะการจะมาชวนเพื่อนๆทำปลาดุกทอดขมิ้นนะคะวันนี้ปริมาณปลาดุกที่การใช้ของการนี้หนึ่งกิโลกรัมค่ะสี่สิบบาทก็ให้เพื่อนๆนะคะได้ปลาจากตลาดมาเนาะให้แม่ค้าทำให้แน่นิ่งเลยอ่าเสร็จแล้วการเอามาแช่น้ำส้มสายชูไว้สักประมาณห้านาทีค่ะหลังจากนั้นการก็ใช้มีดขูดขูดที่ตัวปลาค่ะขูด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 ให้ทั่วตัวเลยค่ะเพื่อนจะเห็นเลยว่าไอความเป็นเมือกเมือกของเขาอะจะหลุดออกนี่แหละค่ะพอขูดเมือกเสร็จเรียบร้อยแล้วการก็จะเอามาขยำกับเกลือแล้วก็แป้งมันอีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็ล้าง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 นี่แหละค่ะเขาก็จะหมดเมือกหรืออีกวิธีหนึ่งที่แม่การทำที่บ้านก็คือต้มน้ำร้อนๆเลยเทน้ำร้อนนะลวกฟุ่มเข้าไปแล้วก็รีบเอาปลาดุกขึ้นนะคะแล้วก็ใช้มีดนะคะขูดเมือกออกวิธีนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะล้างทำความสะอาดปลาดุกเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มาผ่าท้องเอาขี้เอาอะไรออกเรียบร้อยอันนี้ไข่เขานะคะไข่ปลาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าล้างไม่หมดเมือกนะคะขาวแน่นอนค่ะนี่กระเทียมค่ะการใช้กระเทียมไทยค่ะการใช้ประมาณสองขีดแล้วก็มีพริกไทยดำค่ะโขลกรวมกันเลยประมาณหนึ่งช้อนเนาะนี่ปลาดุกทอดขมิ้นใช่ไหมคะนี่เราจะต้องมีขมิ้นค่ะการใช้ประมาณหนึ่งขีดค่ะปอกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ตำโขลกหยาบๆแบบนี้ไว้ค่ะวิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะมาเดี๋ยวเราจะมาทำการหมักปลากันค่ะนี่การจะใช้กระมังใหญ่เลยอ่าอ่างผสมใหญ่ๆมานะคะ เอาปลาลงอ่างเลยค่ะเกลือป่นค่ะประมาณนะคะสองช้อนชาค่ะเกลือป่นสองช้อนชาไม่ต้องพูนมากเนาะ มือการจะเหลืองๆหน่อยนะคะโดนขมิ้นมาค่ะ <laughs> การล้างขมิ้นมา เสร็จแล้วการจะใส่ผงปรุงรสนะคะนี่ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้น ขมิ้นค่ะ ใส่ขมิ้น ขมิ้นนี้จะเยอะหน่อยนะคะตามความชอบเลยค่ะ เว้นไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวการจะเว้นไว้ทำอะไรรอติดตามชมนะคะอ่าอันนี้การจะเว้นไว้ ใส่ถุงมือค่ะต้องใส่ถุงมือนะคะเพราะว่าเออตอนแรกอ่ะการจะเอามือลงไปขยำเลยการก็เกรงใจขมิ้นเดี๋ยวเล็บกัน <laughs> มือการจะเหลืองหมดนี่เลยค่ะขยำคลุกเคล้าเลยค่ะทอดทั้งตัวแบบนี้เลยค่ะรับรองนะคะกินอร่อยแน่นอนเลยค่ะการจะทอดให้กรอบแบบทั้งตัวเลยนะคะนี่เรามาย้อมสีปลากันนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะการจะหมักทิ้งไว้นะคะสักประมาณสิบนาทีค่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะระหว่างที่รอหมักปลานะคะอร่อยเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ กระเทียมตำหยาบนะโขลกหยาบกับพริกไทยค่ะ เดี๋ยวกันจะมาทำกระเทียมให้มีรสชาติกันนะคะ ขมิ้นที่เหลือนะ ใส่ลงปนลงไปกับกระเทียมแบบนี้เลยค่ะ ก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ นี่เราจะมาเพิ่มรสชาติให้กับตัวกระเทียมกันนะคะ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ เอาผงปรุงรสช่วยเนาะ กินบ้างเนาะ ไม่เป็นไร <laughs> เพียงแค่นี้ค่ะ ตัวกระเทียมเขาก็จะมีรสชาติแล้วเนาะ ค่ะ ครบเวลา สิบ นาทีได้แล้วนะคะ เดี๋ยวกันจะไปทำการทอดปลากันค่ะ ก่อนที่จะทอดปลานะคะ อีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่จะทำให้ทอดปลาง่ายแล้วน้ำมันไม่เสียนะคะ การจะใส่ตัวนี้เข้าไปช่วยค่ะ นี่นะคะ เป็นแป้งทอดกรอบค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ บางๆนะคะ พอเคลือบเคลือบปลา กันจะใช้เป็นแป้งฝุ่นแบบนี้เนาะ อ่ะ แป้งแห้ง เออ เรียกแป้งฝุ่น <laughs> ค่ะ พอเคลือบเคลือบปลาแบบนี้ค่ะ ประมาณสองช้อนเนาะ ไม่ต้องพูนมาก แล้วก็เคล้าเคล้าบนตัวปลาแบบนี้เลยค่ะ ลูบให้ทั่วปลาเลยนะคะ ถ้าเห็นว่าน้อยไปเราก็สามารถเพิ่มได้เนาะ นี่ค่ะ แบบนี้ ปะแป้งให้ปลากัน รวมๆแล้วที่การใส่ไปประมาณสามช้อนเนาะ โอเค นี่แหละค่ะ พร้อมลงทอดแล้วค่ะ ไปทอดกันเลยจ้า วันนี้น้ำมันที่การใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ ที่การเจียวไว้ รอน้ำมันร้อนเลยนะคะ กระทะร้อนน้ำมันร้อนเบาไฟลงค่ะ เหลือไฟกลางค่ะ จริงๆอ่ะใส่สี่ตัวได้เลยนะ ทอดไปเลยค่ะ อย่าเพิ่งไปวุ่นวายอะไรกับเขาเลยค่ะ ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปเลยค่ะ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ค่อยๆทอดไปค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เราสามารถเอียงกระทะนะคะ ให้น้ำมันไปโดนตรงส่วนที่ว่า อ่า น้ำมันเขาไม่โดนได้นะคะ นี่บอกเลยค่ะ กระทะกันใหญ่แค่ไหนกันใส่แค่นั้นเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูตอนกลับกันนะ มันจะลำบากตอนกลับนี่แหละ ค่ะ นี่การก็ทอดมาสักประมาณสักพักแล้วนะคะ ก็ให้เขาลมๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ โดยที่การไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขาเลยนะ เพียงแต่ว่าการแค่เอียงกระทะแบบนี้ค่ะ เอียงไปเอียงมาตามที่ว่าตรงไหนน้ำมันเขาไม่ค่อยโดนนะคะ กลิ่น กลิ่นหอมมากค่ะ <laughs> กลิ่นดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวการจะทำการกลับด้านกันนะคะเพื่อนๆสามารถทอดทีละตัวได้นะ <laughs> การทอดทีสี่ตัว โอ้ยลำบากตอนกลับแน่ ก็ไม่ลำบากจนเกินไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ การก็กลับด้านครบทุกตัวแล้วค่ะ อาจจะไม่สมบูรณ์บ้างนะคะ ในส่วนของหาง แต่ว่ากลิ่นดีมากเลยค่ะ หอมมาก นี่นะคะ หาตะแกรงพักผึ่งไว้แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ การจะให้ดูน้ำมันนะ นี่เลยค่ะ น้ำมันก็ยังจะไม่มีความเสียนะ ไม่เสียเลยค่ะ นี่ น้ำมันยังใสแจ๋วแหววอยู่เลยค่ะ มาค่ะ ให้เพื่อนช้อนเศษเนาะ เศษอันนี้ออก เศษขมิ้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทอดกระเทียมกันนะคะ นี่เจียวกระเทียมนี้ โดยก่อนที่การจะทอดนะ การจะใส่แป้งทอดกรอบนะคะ ลงไปคลุกแบบนี้ค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ การจะใช้แป้งเคลือบ เขาจะให้ความกรอบ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ในการทอด นี่เลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เกลือไปเลยค่ะ ทอดให้มีความเหลืองกรอบขึ้นมาเลยนะ อ่า จะรู้ได้ยังไงว่าเขาเหลือง เพราะว่าตอนนี้คือเขาก็เหลืองอยู่แล้ว <laughs> ใกล้จะได้แล้วนะคะ สังเกตจากตัวฟองน้ำมันนะคะ เขาเริ่มจะหมดฟองแล้วนะ พอตอนแรกที่ยังไม่ได้ที่อ่ะ เขาจะมีความฟองแบบหยาบๆนะ ฟองหนาๆ ประมาณนี้นะคะ การจะตักขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวกว่าเขาจะคลายความเย็นลงอ่ะ เขาก็จะต้องสีเขาก็จะต้องเข้มขึ้นอีกนะคะ นี่แหละค่ะ การก็ได้กระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมทอดค่ะ กับขมิ้นเนาะ กระเทียมกับขมิ้นหอมๆแล้วค่ะ เอาไว้ไปกินแกล้มบนตัวปลาเนาะ โรยบนตัวปลา ราดน้ำปลาพริก อื้อหือ เด็ดมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวการจะต้องไปวางผึ่งพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ถ้ากินแบบนี้ไม่ได้เนาะ น้ำมันมันเยิ้ม ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆดูน้ำมันนะคะ อ่า น้ำมันนะคะ ยังสามารถใช้ต่อได้เนาะ นี่เลยค่ะ วิธีการทอดปลา ผ่านการทอดปลามาแล้วนะคะ น้ำมันไม่เสียไม่ดำ แล้วก็ปลาไม่ติดกระทะนะคะ นี่เลยค่ะ ทำง่ายๆเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า ปลาดุกทอดขมิ้นของกาญนะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องเคียงนะคะ กาญชอบมากเลยค่ะตัวนี้ <laughs> ขมิ้นกับกระเทียมทอดกรอบแบบนี้เลยค่ะ กินแก้มกันนะ มีน้ำปลาพริกถ้วยน้อยค่ะ เอาข้าวมาเลยค่ะ ปลาดุกนะคะจะมีความกรอบนอกและนุ่มข้างในค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หอมมากนะคะ นี่การลองทอดให้ดูนะ สี่ตัวพร้อมกันเลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ มีความฟู มีความกรอบนะคะ กาญชอบตรงที่ว่าทอดแล้วไม่ติดกระทะน้ำมันไม่เสียค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ข้าวสวยร้อนๆเนาะ นี่ยำตัวอะไรเนี่ย ตัวเนี้ย <laughs> ยำตัวนี้เลยค่ะ อร่อยมาก